มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป๋าเทพไลฟ์ขายขนมเปี๊ยะ เรียกว่าเป็นกระแสไม่หยุดจริงๆนะคะสำหรับป๋าเทพตลกรุ่นใหญ่ ทำเอาชาวเน็ตนั้นวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นนะคะ หลังชาวเน็ตท่านหนึ่งแชร์คลิปตลกดังรุ่นใหญ่อย่างเทพโพงาม ไลฟ์ขายขนมเปี๊ยะ ลงในแพลตฟอร์มของ TikTok พร้อมเขียนข้อความบนคลิปนะคะว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ ลุงแกขายขนมแมว กล่องสุ่ม ฮ่าฮ่าฮ่า save แมว และเขียนข้อความใต้คลิปอีกว่าลุงแกขายกล่องสุ่ม ขนมแมว กล่องสุ่ม ท่อนหอนหอนได้เพราะมาก ฮ่าฮ่าฮ่า save แมว หัวโบราณ ยุคหัวขึ้นฟีดไปที ซึ่งในคลิปนั้นเห็นได้ว่าป๋าเทพและก็ทีมงานไลฟ์นะคะ ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยและยังเอาน้องแมวขึ้นบนโต๊ะขนมเปี๊ยะ น้องแมวเองก็มีการดมขนมเปี๊ยะนะคะ มีชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นเชิงตำหนิว่า ขนมไม่สะอาด ป๋าทำได้ยังไง เอาแมวมายืนกินขนม ไม่เห็นด้วย เหมาะแล้วที่เขาบอกเอาไปหนุนล้อรถ หมดแล้วไม่เหลือแล้ว เจ๊ง เป็นต้นค่ะ ความคิดเห็นเมื่อชาวโซเชียลได้เห็นคลิปดังกล่าวนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ